รอบนี้มโหรากามาจัดเต็ม skill ครบสี่อันแล้วนะครับผมมันขอใช้ World Slash ท่าผ่าโลก เชียขาดไปหนึ่ง มโหรากากำลังแย่แล้ว ขอกูต่อยหลังมันหนึ่งได้ไหมทุกคนของกูใส่มาเลย สี่คนอย่างนั้นเหรออ้าโดนขาดไอ้เหี้ย stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม หลังจากนี้ท่าที่แกจะได้รับคือท่าที่ทำให้โกโจซาโตรุขาดครึ่งท่อนท่าผ่าโลก สวัสดีครับผมอยู่ผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมและอัปเดตใหม่ในจูจูสึ มาอีกแล้วนะครับผมโว้ รอบนี้มโหรากามาจัดเต็ม skill ครบสี่อันแล้วนะครับผม และอย่างที่เห็นผมใช้ท่าไปตอนแรกใช่ครับมโหรากาท่าผ่าโลกมาแล้วหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าท่าผ่าโลกคืออะไรนะครับผมเป็นท่าที่แรงที่สุดของซูคุนะนะครับฟันโกโจตัวขาดฟันคาชิโมะตัวขาดฟันยูตะตัวขาดนะครับใครที่โดนฟันตัวขาดทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปโดนท่ามันนะผมมาเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมไปอธิบายระหว่างเล่นเพิ่มนะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยดีกว่าลือฟื้นความทรงจำสักหน่อยนะครับทุกคนมโหรากาเนี่ยเป็นตัวมาจากเมงูมิใช่ไหมท่าแรกกระต่าย เออส่วนท่าสองเป็นนูเอะ เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมกูขี่ได้วะ เอามันเปลี่ยนเหรอทุกคนแต่ก่อนมันบินไปชนไม่ใช่เหรอวะโอ้เดี๋ยวนี้ไปไปเองว่ะเฮ้ยไปเองนี่ไม่ดีนะทุกคนมันเอาตัวเราไปด้วยเราตายเอานะส่วน skill สามคางคกนะครับทุกคนดึงมาเป็น stun นะครับผมและท่าที่สี่หมา โอเคท่าเกียนเหมือนเดิมนะครับท่านี้เกียนแตกเหมือนเดิมนะครับเอาละ ulti เย้ท่าแรกนะครับทุกคน Max Elephant โอเค ช้างเหยียบขึ้นมานะครับทุกคนท่าสองก็เป็นงูนะผมปรึบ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 ส่วนท่าสามนะทุกคนก็จะเป็นร่างแยกแล้วก็ช่วยกันต่อยอะไรประมาณนี้และได้เวลาฟูรุเบะมาเลยสัตว์อัญเชิญที่เก่งที่สุดในเรื่อง วู้ฮู้ เฮ้เฮ้เฮ้เออมโหรากาเห็นไหมทุกคนมีสี่ skill ครบแล้วนะครับผมนะ skill แรกก็จะเป็นการจับเหวี่ยงนะทุกคน เออส่วน skill สอง สาม สี่ผมก็ยังไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวมาลองดูกัน skill สอง อ่าหยิบก้อนหินแล้วปาใช่ไหมมันไม่มีท่าที่ดีกว่านี้เลยวะมันสามารถจับตัวขว้างได้ปะวะ เฮ้ยเชื่อได้วะ <laughs> มันขว้างมันดูเลยส่วน skill สาม Earthquake นะทุกคน Earthquake ก็เป็นแบบแผ่นดินไหวใช่ปะ กดขว้างอะไรคือสี่เหลี่ยมวะแล้วมันบอกว่าสามารถกดค้างได้ นี่ผมกดค้างนะ หรือต้องกดค้างแล้วปล่อยตรงจังหวะสี่เหลี่ยมเป๊ะ โอ้
Oh my.
Holy shit ว้า ดูใช้ยากจังมีประโยชน์ไหมวะนี่นะทุกคนท่าผ่าโลก World Slash ต่อไปนี้แกน่ะไม่สามารถหลบฉันได้แล้ว World Slash แกโดเอฟเฟกต์เป็นโคตรเท่เป็นการสั่นไหวของชั้นบรรยากาศทั้งหมด เจี๊ย จริงๆมันควรจะไปอยู่ในตัวซูคุนะนะไอการท่าเนี่ยเข้าใจป่ะทุกคนแต่มันอยู่ในเมกุมิว่ะ เชี่ยดูทุกคนถ้าฆ่าตายปุ๊บตัวขาดครึ่งเลยนะหลายคนอาจจะงงนะผมว่ามโหรากามันใช้ได้หรอมันมีช่วงหนึ่งที่มโหรากาเนี่ยมันใช้ท่าไข่ท่าฟันของซูคุนะได้นะครับผมนะแต่ช็อตที่ฟันโกโจเนี่ยผมว่ามันยังไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าใครเป็นคนฟันระหว่างซูคุนะกับมโหรากาแต่สำหรับผมผมว่าเป็นซูคุนะฟันนะเพราะว่ามันมีเขียนคำอธิบายประมาณว่าหลังจากที่มโหรากาปรับตัวกับทางด้านของมุเกนได้แล้วการปรับตัวนั้นก็ไม่ได้หยุดไปนะมันยังคงปรับตัวไปเรื่อยๆจากการปรับตัวกลายเป็นการพัฒนา skill แทนแล้วมันก็ไปพัฒนาท่า skill การฟันของซูคุนะทำให้ซูคุนะสามารถฟันทะลุทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้รวมถึงมุเกนด้วยเชี่ยแม่งอย่างเวอร์ไอ้บ้า ฮึบ เออโคตรเฟี้ยวเดี๋ยวดูดิว่าถ้าปรับมันจะมีอะไรไหมอ่าเปลี่ยนทุกคนเป็น takedown เนอะ พุ่งแล้วต่อยเหรอ เฮ้ยพุ่งไกลว่ะเฮ้ย พูดแต่มันจะ combo ไม่ได้ทุกคนเหมือนมันต่อยมันกระเด็นอ่ะไหนลองเปลี่ยนอันนี้ adaptation ว่ะปรับตัวอย่างนั้นเหรอ แล้วไงมึงมึงมึงโยกเข้าไป
โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โยกขวา โยก
มึงโยกเข้าไปโยกเราได้ขึ้นมาโยกเข้ามาถ้าผมเดานะมันน่าจะเป็นการรีเลือดเอาเป็นว่าลุยในเกมเลยดีกว่าท่านมโหรากามาเล่นมึงแล้วจ้าแล้วดูคนในเซิร์ฟทุกคนเล่นมโหรากาทุกคนนะ จะตาย หมากัด เออเรียบร้อยเฮ้ยผมได้มาทุกคน last shot ตึงๆเข้ามาถึงกูก็เอาแล้วฮึบ และดูเอบินโฉบไปไอ้นี่มันแต่งตัวเป็นพระเปล่าวะ
ขอตอบตรงๆว่ามังกังเตนังกังก้อนซ้อนมอนวนกันแต่พ่อแม่เอ้ย
แม่งเหมือนพระชิบหายฮึบอ่านั่นนั่นแน่นั่นแน่มา นี่ไงขวดไปทีเห็นไหมทาง map ตอนนี้แม่งเล่นเมงูมีทุกคนไอ้ และบินโฉบไปเรียบร้อยไม่เกรียมฮะมึงมันก็แค่ผู้ใช้อัญเชิญท่านกระชอกเฮ้ยมาแล้วทุกคนได้เวลาอัญเชิญมโหรากา แม็กเอลิเฟนทำลายตึกหมดซะเออ ขออนุญาต มโหรากา
Hello. ชิบหายหมดแล้ว
เฮ้ยเหี้ยแม่งรอเคาน์เตอร์ไอ้แม่งเลย ที่มาหมดเลยทุกคนหมดเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเก็บใหม่เอาละได้เวลาละปลดปล่อยพลังเลยละกันโอเคแอบเจอเลยเนี่ยเออมโหฬารกามา อีตี วู้ เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ เอาแล้วนะฉันไม่จำเป็นต้องพูดพร่ำทำเพลงฉันขอใช้ World Slash ท่าผ่าโลก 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 เชี่ยขาดไปหนึ่ง <laughs> แล้วก็กูโยนหินใส่มาดิ Earthquake ชิบหายแล้วโอ้โอ้โอ้ฉันโดนแรงมากฉันไม่กลัวเพราะนั่นคือมโหรากาเลือดฉันไม่มีวันลดตีมาเลยกูจะปรับตัวให้มึงมึงรู้ ปาหิน นี่ไงกูปาหินใส่ไอ้เหี้ยกูเลือดครึ่งหลอดได้ไงเลยใคร อย่าตัวขาดครึ่งไอ้นี่ไม่ตายอย่างนั้นเหรอ Earthquake อ้าวเชี่ยเวลาหมดแต่อย่างน้อยผมก็ฆ่าด้วยท่าผ่าโลกหนึ่งอันนะโอเคสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่จริงๆเนี่ยผมชอบแบบนี้สุดนะคือมันมันนัวทุกคนเข้าใจว่ามันนัวปะมันไม่ได้สู้กันแบบจริงจังแบบจะพูดไงดีอะคือถ้าเปรียบเทียบระหว่างแบบ One Punch Man กับแบบฮีโร่เนี่ยรู้สึกแบบนี้มันมันนัวทุกคนเข้าใจปะคือมันแบบจะพูดไงแบบนั้นมันแบบกันลองเชิง skill ปุ๊บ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 ไอ้นี่แม่งเหมือนแบบมี skill เฮียอะไรกูดาวเสร็จกูใส่เลยคือกูใส่กันอย่างเดียวเอาละได้เวลาตายของแกแล้วไอ้ตัวเหลืองขออนุญาตปลดปล่อยพลังฮ่าฮ่างู วู้ กูกะโดนหรือเปล่าอ๋อโดนได้ป่ะแม็กเอเลเว่น
ถามตัวเองบ้างไหมว่าเกิดมาเพื่ออะไรเนี่ยนะคุณแผ่นดิน
โอ้ โอ้ ไส้ขาด ไส้แตกพร้อมเลยยังกับการพาทุกคนให้เป็นเหมือนโกโจ เออ ได้เวลาตายของพวกแกแล้วไอ้ขยะ ว้าว ปรับตัวปรับตัวฮึบ โอเค World Slash อ๋อติด cooldown อยู่ทุกคนโอเคเราต้องเก็บ stack ก่อนเก็บ stack เก็บ stack เออเออเก็บเลือดเดี๋ยวเลือดหมดเดี๋ยวเลือดหมดเดี๋ยวเลือดหมดเฮือเฮือมาทำในห้องครัวของฉันเฮือฮึบ ได้ในเมื่อแกมายืนขวางอย่างนี้ ไอ้ไอ้เหี้ยกูโดนลุมหรือเปล่าอ่ะอ่ะอ่ะ พาผ่าลงตายเลยพวกมึงไอ้โดนขัดได้ ไม่ เฮือเฮือ มโหระกากำลังแย่แล้ว เฮือ ขอกูต่อยหลังหมันหนึ่งได้ไหมทุกคนขอกูใส่มาได้เออเหี้ยเก็บเกมก่อน ว้า กูไม่ได้ขยับเลย การเป็นเป้าใหญ่นี่มันไม่ดีจริงๆแสดงว่าถ้าผ่าโลกโดนขัดได้นะผมโดนขัดได้นะเฮ้ยตอนนี้แหละกูขอไอ้นี่แล้วกันโอ เค หวานเจี๊ยบมโหระกา ถ้าผ่าโลก วู้ ต้องตีเยอะๆทุกคนมันนั้นใช้ผ่าโลกไม่ได้นะฮึบฮึบมาท่าผ่าโลก ไอ้เหี้ยโดนขัดไอ้กูตายอีกแล้วแม่งมันเหมือนใช้ง่ายทุกคนมันใช้ยากนะเว้ยมโหรกามาอีกรอบโกร รอดูว่ามีใครเลือดน้อยบ้างตรงนี้แหละใคร เรียบร้อยตัวขาดไอ้เหี้ยแล้วเป็นโกโจ้เลยยืนอยู่ตรงนั้นสี่คนอย่างนั้นเหรออ้าโดนขาดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใช้ยาก โอ้โหไอ้เหี้ยยืนอย่างนี้ ผ้าผ่าโลกไอ้โดนไข่เลย มึงช่วยไปไกลๆได้ไหมไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งใช้ยากใช้เย็นใจแม่งก็ยืนขวางกูนั่นน่ะผ้าผ่าโลกตอนนี้โดนแน่ตัดนี่เลยเรียบร้อย <laughs> ไอ้เกโท แล้วก็เป็นผู้ใช้มโหฬารกาเหมือนกันไม่ควรทำกันอย่างนี้ ว้าว ฮึบ โอ้โหไม่มีใครโดนเลยวะ จริงๆอะท่าแรกของมโหฬารกาเนี่ยแม่งห่วยมากทุกคนรู้ป่ะแม่งแบบโคตรห่วยโอ้ยเหี้ยหวานเจี๊ยบกูบอกเลยตรงนี้แหละแอบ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  หวานเจี๊ยบโดนไปกี่ตัวประมาณสามตัวทุกคนไอ้เหี้ย ว้าวเย้ โคตรสะใจเวลาที่เห็นทุกคนกลายเป็นโกโจแซนด์วิชมันทำให้ผมรู้สึกมีความสุขเดี๋ยวแปะสักรอบหนึ่งนะทุกคนแล้วก็ใช้ takedown ให้ดูด้วยดีกว่านะจะได้เห็นชัดๆว่ามันแบบมีพิษสงขนาดไหนเวลาใช้สคนธรรมดานะจริงๆตอนนี้ผมว่าคาชิโมะเนี่ยน่าจะมีมากเลยนะเพราะว่าเป็นตัวมีมเข้าใจปะเออผมว่าถ้ามีน่าจะเฟี้ยวอยู่ทุกคนอยากให้มีตัวไหนในจูจูกันนะผมสำหรับผมอยากอยากผมอยากได้คาชิโมะกับชูโซะที่เป็นไฟ หัวภูเขาไฟ ว่าถ้ามีนั่นคือเฟี้ยวจัด มึงคิดว่ากูไม่มีโหรากาแล้วกูจะสู้มึงไม่ได้หรอฮะมึงมาดิ เอานกกูไปแดกไอ้ยาว เฮ้ยผู้อัญเชิญอ่ะต้องฝึกร่างกายตัวเองให้พร้อมเสมอเว้ยไม่งั้นก็ไม่สู้ใครไม่ได้หรอกจำไว้จำไว้มึงจำไว้แต่สุดท้ายกูคือผู้อัญเชิญยังไงล่ะไอ้เหี้ย เรียบร้อย <laughs> สุดท้ายก็ต้องจบด้วยกำปั้นแล้ววะฮึบโอเคตรงนี้ไม่มีใครอยู่ เออฮู้ ใช่ดาว อ๋อเนี่ยต่อยแล้วก็เสยไปนู่นเลยทุกคน นี่กระทืบครั้งแรกติดแล้ว แกจะไปไหนแกคิดว่าแกจะหนีไปไหนเด็กน้อย เฮ้ยมโหฬารกาก็อยู่เก้าอี้เป็นเว้ยอ้าวยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้อุ้ยเยอะนะเนี่ย พาโลกว้า กระจุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมโหฬารกาสองตัวเยโด เรามาช่วยกันดีกว่ามโหฬารกาให้เป็นคู่หูมโหฬารกาที่เก่งที่สุด พาโลก หมวกเรียบร้อยแต่หนึ่งตัวอ้าวมโหฬารกาเด็กกับพา และอย่างที่เห็นนะครับผมเมื่อไหร่ที่คุณกลายเป็นมโหฬารกาเมื่อนั้น มึงโดนผมชอบท่าผ่าโลกมากเลยนะมันแบบสุดยอดมากๆเลยผมนะไงก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมและอยากให้ใจร้าวทำอะไรกันแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมหรือถ้าใครอยากจะให้ผมมานั่งสอนแบบว่าวิ่งไต่กำแพงกดท่าผ่าโลกซูคูนะสอนระเบิดของโกโจหรือใช้ท่าลับต่างๆในแบบนี้คอมเมนต์บวกหนึ่งกันมาเลยแล้วเดี๋ยวผมจัดให้ครับและเจอกันขาดขึ้นท่อไปซะท่าผ่าโลกสู้